ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา บริเวณภูผี ซึ่งตั้งอยู่ในเขตชายแดนไทยกัมพูชา กลายเป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ เครื่องบินโจมตี และการตอบโต้ด้วยอาวุธหนัก มีรายงานว่าทหารกัมพูชากว่า หนึ่งร้อย นาย เสียชีวิตในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง
ข้อมูลเบื้องต้นที่ออกมาจากกองทัพภาคที่สองของไทย ระบุชัดว่า ปฏิบัติการนี้เป็นการตอบโต้การบุกรุกของกองกำลังติดอาวุธกัมพูชา ที่พยายามเข้ายึดพื้นที่ยุทธศาสตร์บนสันเขา ภูผี ซึ่งตั้งอยู่บริเวณรอยต่อของอำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษกับแนวพรมแดนที่ยังเป็นข้อพิพาทตามแนวเขาพระวิหาร
ภูผีซึ่งเป็นชื่อเรียกทางยุทธศาสตร์ที่ทหารใช้ เรียกจุดยุทธศาสตร์บนสันเขาที่สามารถมองเห็นพื้นที่ลึกเข้าไปในฝั่งกัมพูชาได้กว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สูงสุดในแถบนี้ และกลายเป็นเป้าหมายที่ฝ่ายกัมพูชาหมายตาอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นสัปดาห์
เหตุการณ์เริ่มขึ้นในเวลา ศูนย์สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อกองกำลังกัมพูชาจำนวนราว สามร้อย นาย เคลื่อนพลผ่านช่องทางธรรมชาติ และเข้าประชิดแนวป่าใกล้ฐานลาดตระเวนของไทย จากนั้นเปิดฉากยิงด้วยอาวุธเบาและ อาร์ พี จี โดยหวังจะเจาะแนวป้องกันเข้าสู่ภูผีให้ได้
แต่กองทัพไทยได้เตรียมรับมือไว้แล้ว กองกำลังพิเศษของกรมฐานราบที่ หก และกองทัพภาคที่ สอง ของไทย ได้รับคำสั่งให้เปิดฉากตอบโต้ ด้วยการใช้ปืนกลหนัก ปืนใหญ่อัตราจร และการโจมตีจากอากาศยานโจมตีเบาอย่าง เอ ยู สองสาม รวมถึง เอฟ สิบหก จากฐานบินโคราช ที่ระดมยิงถล่มตลอดแนวชายแดน เป็นเวลานานกว่า หก ชั่วโมง
รายงานจากสนามรบระบุว่ากองกำลังกัมพูชาถูกโจมตีอย่างหนัก จนแนวรุกของพวกเขาถูกตัดขาดจากด้านหลัง และติดอยู่ในวงล้อมของแนวปืนใหญ่ไทย ระเบิดกระจายเป็นวงกว้างพร้อมกับไฟลุกไหม้ในบริเวณแนวป่าบริเวณนั้น
ผู้สื่อข่าวจากหน่วยเฉพาะกิจภาคสนามที่ติดตามภารกิจระบุว่ามีศพทหารกัมพูชาเกลื่อนกระจัดกระจายอยู่ในหุบเขารอบภูผี บางส่วนถูกยิงด้วยอาวุธหนักจนไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ได้ ขณะที่เสียงสะอื้นของทหารบางกลุ่มที่รอดชีวิตและยอมจำนนดังอยู่ทั่วพื้นที่
พลโทเกรียงไกรสุขแสงโสภา ผู้บัญชาการกองทัพภาคที่สอง เปิดเผยว่าการเสียชีวิตของทหารกัมพูชาในครั้งนี้เกิน หนึ่งร้อย นายแน่นอน และถือเป็นการสูญเสียใหญ่ของกัมพูชาในพื้นที่พิพาทนี้ในรอบ สามสิบ ปี
ขณะที่กองทัพไทยเองก็มีทหารเสียชีวิต หก นาย บาดเจ็บอีก ยี่สิบสาม นาย แต่ยังคงควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ภูผีได้อย่างมั่นคง โดยมีการเสริมกำลังรอบฐาน และนำ ยู เอ วี และโดรนลาดตระเวนเข้าตรวจตราอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
คำถามใหญ่คือ เหตุใดฝ่ายกัมพูชาจึงตัดสินใจส่งกองกำลังจำนวนมากเข้ายึดพื้นที่เสี่ยงต่อความสูญเสียเช่นนี้ ใครอยู่เบื้องหลังคำสั่งดังกล่าว และการปะทะครั้งนี้จะนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบหรือไม่
บทที่สองของรายงานพิเศษนี้เราจะพาไปสำรวจเบื้องหลังการวางแผนของกัมพูชา รวมถึงบทบาทของฝ่ายการเมืองที่อาจอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการบ้าระหับครั้งนี้
ในขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าเหตุการณ์ปะทะบนภูผีเป็นการตอบโต้ที่จำเป็นต่อการบุกรุกของกองทัพกัมพูชา แต่ในแวดวงนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงกลับตั้งข้อสังเกตถึงความเร่งรีบและไม่สมเหตุสมผลของฝั่งกัมพูชาในการเปิดฉากยุทธการที่เสี่ยงต่อการสูญเสียเช่นนี้
หลายฝ่ายชี้ว่าปฏิบัติการนี้อาจไม่ได้เป็นเพียงแค่ความพยายามยึดคืนพื้นที่เท่านั้น แต่แฝงด้วยจุดประสงค์ทางการเมืองในประเทศกัมพูชาเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแรงกดดันภายในรัฐบาลใหม่ของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตที่กำลังเผชิญกับความท้าทายเรื่องความชอบธรรม หลังการส่งมอบอำนาจจากฮุนเซนให้บุตรชายฮุนมาเนตเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมกัมพูชาเกี่ยวกับการสืบทอดอำนาจเริ่มรุนแรงขึ้น การแสดงแสนยานุภาพในพื้นที่พิพาท จึงอาจเป็นความพยายามของผู้นำใหม่ในการรวมศูนย์อำนาจและเบี่ยงเบนความสนใจของสาธารณชน
ข้อมูลจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงไทยระบุว่า ฝ่ายข่าวกรองเคยตรวจพบการเคลื่อนย้ายกำลังพลกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรดและอาวุธเบาหนักเข้าสู่พื้นที่ชายแดนฝั่งพระวิหารตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมแล้วโดยมีการปกปิดเส้นทางด้วยรถบรรทุกพลเรือนและขบวนรถบรรเทาสาธารณภัยปลอม
นั่นหมายความว่าปฏิบัติการนี้ไม่ใช่ความบังเอิญหรือปฏิกิริยาเฉพาะหน้า หากแต่เป็นยุทธการวางแผนล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ ที่วางเป้าไว้อย่างชัดเจนว่าต้องยึดจุดยุทธศาสตร์ภูผีให้ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
แต่สิ่งที่กัมพูชาอาจคาดไม่ถึงคือการเตรียมพร้อมของกองทัพไทยที่ตั้งฐานเรดาร์เคลื่อนที่ระบบยิงต่อต้านอากาศยานและสายตรวจ ยู เอ วี ไว้อย่างหนาแน่นซึ่งทำให้ฝ่ายเขมรไม่สามารถลอบเข้าใกล้ได้โดยไม่ถูกตรวจจับ
ในวันโจมตีกองทัพไทยเปิดใช้ระบบล่อลวงความร้อนจากฐานยิงเพื่อลวงให้ฝ่ายตรงข้ามเปิดฉากยิงเข้าเป้าเปล่าก่อนจะใช้ระลอกโจมตีด้วยปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด และจรวดปรับทิศยิงสวนเป็นแนวกวาดทั้งสันเขา
เสียงจากทหารกัมพูชาที่ถูกจับเป็นเชลยบอกว่าพวกเขาถูกสั่งให้เข้ายึดพื้นที่ไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรและมีข่าวลือว่าทหารบางนายที่พยายามล่าถอยถูกยิงโดยฝ่ายการเพื่อกดดันไม่ให้ถอย
นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าผู้บัญชาการสนามของฝ่ายกัมพูชาในยุทธการนี้คือพลตรีชาญเชืองทหารสายแข็งผู้เคยมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ชายแดนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และขึ้นชื่อเรื่องการตัดสินใจที่รุนแรงแม้ในสถานการณ์ที่อาจไม่จำเป็น
เมื่อรวมกับกระแสต่อต้านภายในกัมพูชาเองและแรงกดดันจากเครือข่ายพันธมิตรจีนที่หวังใช้ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นจุดรบกวนอิทธิพลสหรัฐในภูมิภาคจึงทำให้ยุทธการภูผีครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่แย่งดินแดนธรรมดา
แต่คือสมรภูมิซ้อนที่มีทั้งเกมการเมืองภายในความขัดแย้งเชิงภูมิรัฐศาสตร์และผลประโยชน์เชิงทรัพยากรเพราะบริเวณรอบภูผีคือเขตป่าอุดมสมบูรณ์มีข้อมูลว่ามีแร่หายากและแหล่งพลังงานสำรองอยู่ด้วย
เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกปฏิกิริยาจากนานาชาติต่อเหตุการณ์นี้ รวมถึงคำถามสำคัญว่า โลกจะยอมให้เกิดสงครามครั้งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือไม่
หลังจากเสียงระเบิดลูกแล้วลูกเล่าดังสนั่นบนภูผีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ข่าวการเสียชีวิตของทหารกัมพูชานับร้อยก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วโลก แม้ยังไม่มีการยืนยันจากกัมพูชา แต่คำยืนยันจากกองทัพไทย และภาพถ่ายจากดาวเทียมแสดงให้เห็นถึงความเสียหายอย่างรุนแรงในฝั่งเขมร ในทันทีที่ข่าวแพร่กระจาย สื่อหลักระดับโลก เช่น Reuters The Guardian บี บี ซี และ Al Jazeera ต่างรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง แม้หลายแห่งจะยังไม่กล้ายืนยันตัวเลข หนึ่งร้อย ศพอย่างเป็นทางการ แต่ก็ยอมรับว่านี่คือการปะทะที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ สหรัฐอเมริกาออกแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการปะทะทันที พร้อมเสนอตัวเป็นคนกลางเจรจาสงบศึก ผ่านความร่วมมือในกลุ่มอาเซียน แต่ไทยปฏิเสธข้อเสนอนั้น โดยยืนยันว่าปัญหานี้ต้องเจรจาแบบทวิภาคีเท่านั้น จีนซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของกัมพูชา ออกแถลงการแบบคลุมเครือ เรียกร้องความอดทนจากทุกฝ่าย แต่แหล่งข่าวด้านความมั่นคงเผยว่า จีนได้ส่งเรือสินค้าทางการทหารจำนวนหนึ่ง มุ่งหน้าสู่ท่าเรือสีหนุวิลทันทีที่เหตุการณ์ภูผีเริ่มขึ้น ในขณะที่รัสเซียประกาศหยุดยืนไม่แทรกแซงความขัดแย้ง แต่พร้อมสนับสนุนความพยายามเจรจาโดยสันติ เช่นเดียวกับมาเลเซีย สิงคโปร์ และเวียดนาม ที่เริ่มแสดงความกังวลอย่างชัดเจนว่า ความรุนแรงนี้อาจลุกลามเป็นสงครามข้ามพรมแดน
ในประเทศกัมพูชาเอง กระแสต่อต้านรัฐบาลเริ่มก่อตัวอย่างรวดเร็ว เมื่อประชาชนจำนวนมากสูญเสียญาติที่เป็นทหารในสมรภูมิภูผี โดยที่รัฐบาลปฏิเสธจะประกาศยอดผู้เสียชีวิตที่แท้จริง จนเกิดการชุมนุมปราบปรายในเมืองพระตะบองและพนมเปญ
นักวิเคราะห์จาก The Diplomat มองว่า หากกัมพูชาไม่สามารถควบคุมกระแสภายในประเทศได้ และยังเดินดันใช้ปฏิบัติการทางการทหารต่อ ไทยอาจตอบโต้ด้วยการยกระดับการป้องกันชายแดนเป็นระดับขั้นสงครามเต็มรูปแบบ ในไทยเองคณะรัฐมนตรีเร่งจัดประชุมฉุกเฉิน เพื่อขยายอำนาจกองทัพ และมีแนวโน้มประกาศเขตปลอดภัยพิเศษรอบจังหวัดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมอพยพประชาชนมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนออกจากเขตปะทะแล้ว
ขณะนี้ไทยได้วางกำลังทหารเฉพาะกิจเพิ่มเติมจากกองพลทหารม้าที่สามและกองพันปืนใหญ่ที่หกเพื่อเสริมแนวรบที่ภูผีและช่องบกพร้อมทั้งเปิดศูนย์บัญชาการยุทธการพิเศษภาคสนามโดยตรงจากศรีสะเกษ
เสียงจากประชาคมโลกยังคงเรียกร้องให้เกิดการไกล่เกลี่ยอย่างสันติ แต่ขณะนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่ยอมถอย และความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะกับกัมพูชาที่สูญเสียทหารถึง หนึ่งร้อย นาย อาจเป็นจุดเปลี่ยนของสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำถามสำคัญของโลกในเวลานี้คือ สมรภูมิภูผีจะเป็นเพียงจุดประทะชายแดน หรือจะกลายเป็นชนวนของสงครามแห่งศตวรรษใหม่ คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะหากไม่สามารถควบคุมได้ทันเวลา โลกอาจได้เห็นสงครามเต็มรูปแบบในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในไม่ช้า แม้ความขัดแย้งบนภูผีจะดูเหมือนจบลงด้วยชัยชนะของกองทัพไทย แต่สิ่งที่ตามมาไม่เคยเป็นชัยชนะที่แท้จริง หากยังมีร่างผู้ที่ล้มตาย หัวใจของครอบครัวที่สูญเสีย และความเจ็บปวดที่แทรกซึมอยู่ในทุกตารางนิ้วของผืนป่า
ทหารหนึ่งร้อยชีวิตของกัมพูชาที่เสียไป ทหารไทยที่ล้มลงเช่นกัน ไม่มีใครคือผู้ชนะในสงคราม สงครามอาจชนะทางยุทธศาสตร์ แต่มนุษยชาติกำลังพ่ายแพ้ต่อความเกลียดชัง ความคลั่งชาติ และการตัดสินใจที่เกิดจากอำนาจและทะเยอทะยาน
คำถามคือ ใครได้ประโยชน์จากความสูญเสีย คือประชาชนหรือรัฐบาล คือชาติหรือผู้นำ ประเทศไทยยังยืนหยัดมั่นคงในสิ่งที่ควรปกป้อง แต่เราก็หวังว่าความขัดแย้งนี้จะไม่กลายเป็นต้นเพลิงของสงครามใหญ่ เพราะไม่ว่าธงชาติใดจะโบกสะบัดเหนือแนวเขา ความสูญเสียล้วนมีสีเดียวกัน คือสีของเลือด นี่คือเสียงจากสนามรบที่โลกต้องรับฟัง เพราะเมื่อกระสุนลูกแรกถูกยิง มันอาจไม่มีใครสามารถหยุดกระสุนลูกสุดท้ายได้อีกเลย
ทีมงานคุยโลกวันนี้จะติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำข้อมูลที่